เอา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  บ้านหนองบ่อบ้านหนองบ่อ มาเบิ่งพี่น้องขุดมันเด้อพี่น้องมันสับปะหลัง ประเทศไทยแลนด์ มีแต่หัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆ พี่น้องข้างบ้านนี่ละเพิ่นปลูกมัน
จักล้านแม่ไรนี่จักล้าน
มีแต่หัวใหญ่ๆงามๆเลย มันสับปะหลัง ไตโปเตส
ไม่น่า ไม่น่าไม่น่ามันหมุนเข้าป่ะ ไม่น่า
มีแต่หัวใหญ่ๆมัน
เนี่ย ไปเรียกไปเรียกไปเรียก ไปเบิ่ง
เดี๋ยวนี้เขาได้กิโลจักบาทย่าย
ความบาดเศร้า
ไอ้กิโลละสองบาทยี่สิบสตางค์เพิ่นว่า มันสับปะหลังประเทศไทย ได้อยู่ดอกรถอีแตกหนึ่งมือนี่ ไอ้รถสิบล้อหนึ่ง ได้เครื่องรถสิบล้อเลยนะพี่น้อง อันนี้พนักงานขึ้นมัน อยู่ที่บ้านหนองบ่อหนองหานอุดรธานี มันมีแต่หัวใหญ่ๆ
เนี่ยมันเป็นยังเกาะ มันเป็นโรคยัง
อ่ะเก็บเก็บเก็บ
ฮะ
เก็บมันเก็บมัน
มาเห็นลงท้อง โอ้ย
เก็บมันอยู่บ้านหนองบ่อข้างบ้านนี่ละ
อย่างเงินรักษามันมา
เอาเพี้ยวมาเก็บมันให้พ่อ
มาแบกเร็วมาแบก
เก็บใช้ถังให้พ่อเนี่ย
เก็บเก็บเก็บ กำลังคุ้มงานนะครับ คุ้มงานเก็บมัน ทำเร็วๆแล้วเป้ ค่าแรงไม่แพงหรอกค่าแรง
เมา
เมาหนึ่งวันหนึ่ง
ค่าแรงมันอยู่มามาแล้วโซลาร์พ่องไหม
บักม่วงกระดกแล้วพี่น้องบักอันนี้บัก ม่วงไข่ เต็มต้นเลย
มันเรียนนี่เรียนนี่เก็บ
อ่ะพนักงานแบกแบกขึ้นรถสิบล้อแล้ว กำลังขึ้นมัน ขึ้นมัน อันนี้เขาเอิญบักม่วงอย่างนอต้ม
ไอ้ม่วงไข่ไปนะ
ม่วงไข่
โอ้ยม่วงไข่
ตาเต้พ่อ มาเรียนอีกแล้วแม่
เก็บมันเก็บมัน
เรียนดีกว่าเรียนดีกว่า เอาขึ้นไปให้หนัก
ข้างบ้านนี่แหละ
ขึ้นไปจับ
เก็บมัน
ไปต่อไปที่นี่
เด็กน้อยก็อยากไปขึ้นมันด้วย เอาไปขึ้นไประวังตกเด้อ แล้วสิบล้อได้หรอล่ะ
โอ้ย